ไม่คิดเลยนะคะว่าหลังคลอดครั้งนี้มันจะทำให้ร่างกายเราอะพังขนาดนี้ น้ำหนักมันก็ค้างมากกว่า สิบ กิโล รู้สึกแบบสูญเสียความมั่นใจ รู้สึกว่าแต่งตัวยาก น้ำหนักที่มันขึ้นมาเนี่ยสิบกว่าโลเนี่ยจริงๆเป็นเพราะว่าตอนนั้น feel เราเรารู้สึกว่าลูกเป็นท้องแฝดเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะบำรุงอะไรที่แบบดีๆ แล้วคิดว่าบำรุงให้กับลูกแล้วเราอยากให้น้ำหนักไปอยู่ที่ตัวลูกอะก็เลยเป็นท้องที่เรากินมากกว่าปกติอะค่ะ ชื่อเอ๋ค่ะ อายุ สี่สิบหก เป็นคุณแม่ลูกสี่ ตอนที่ท้องอะค่ะ ท้องแฝดเนี่ยน้ำหนักพุ่งขึ้นไปต้องบอกเลยว่าเกือบ เจ็ดสิบ กิโล หลังจากที่เราคลอดไปแล้วเนี่ยคือน้ำหนักมันก็ค้างแบบเกือบ สิบ กิโลเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะกลับไปที่จุดเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะพุงใหญ่มากแล้วก็หนังหน้าท้องมันก็เหี่ยวแล้วมันก็ย้วยด้วยคืออึดอัดอะเวลาเราใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่สวยเราก็พยายามหาแบบกางเกงสเตย์อะเอามาใส่เนาะแล้วก็เปลี่ยนแบบหลายรุ่นมากแต่ว่ามันแน่นความที่มันเก็บหน้าท้องได้ดีอะแต่มันก็อึดอัดอะค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบคือไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้สนใจโปรแกรมลดน้ำหนักเลยนะคะมันเหมือนขายของทั่วไปอะไรเงี้ยแต่พอเราเห็นคนรอบข้างเรานะคะเห็นเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะที่เขาเข้าโปรแกรมแล้วมันเห็นผลชัดเจนแบบระยะยาว long term เรารู้สึกว่าเราน่าจะลองสักครั้งหนึ่งอะค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากจบโปรแกรม ที อาร์ มี เก้าสิบ วันแล้วนะคะเสื้อผ้าเก่าๆตอนสมัยวัยรุ่นนะคะคือกลับมาใส่ได้หมดเลยนะคะเสื้อผ้าเนี่ยเป็นไซส์เดียวกับลูกสาวคนโตนะคะซึ่งอายุ สิบเจ็ด ค่ะทำให้เรากลับมาแต่งตัวได้สนุกมากขึ้นแต่งตัวแบบเป็นวัยรุ่นได้แล้วแต่งแบบไหนก็ดูดีค่ะคือเรามีความมั่นใจมากขึ้นในการแต่งตัวค่ะนอกจากหุ่นที่เราแบบ firm ขึ้นแล้วสุขภาพดีขึ้นด้วยเพราะตอนนั้นที่หลังคลอดเนี่ยเราก็จะมีภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือสุขภาพก็คือดีขึ้นมากด้วยค่ะไม่ใช่แค่รูปร่างอย่างเดียวทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เนี่ยค่ะมาจากโปรแกรม ที อาร์ มี เลยค่ะขอบคุณโปรแกรม ที อาร์ มี มากๆเลยนะคะ